สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โฟกัสอะไรก่อนดีสามสาวเฟอร์บี้ เต้นไม่ห่วงสวย แต้ว แมท มิว อัดคลิป Tik tok ได้ฤกษ์ดีรวมตัวกันสำหรับสาวๆแก๊งเฟอร์บี้ที่ประกอบไปด้วยนางเอกสาวแต้วณฐพร แมทภีรนีย์ มิวนิษฐา และมิ้นท์ชาลิดา เพราะได้รวมตัวกันฉลองวันเกิดย้อนหลังให้สาวมิ้นท์นอกจากจะรวมตัวฉลองวันเกิดให้เพื่อนสาวแล้ว ยังได้รวมตัวพูดคุยและถ่าย Tik tok ด้วยกัน ล่าสุดสาวแต้วออกมาเผยคลิป Tik tok น่ารักน่ารักหลังได้ทำการ cover คลิปดังลงใน Tik tok ก่อนออกสเต็ปสุดฮาเพราะแม้จะเป็นนางเอกแถวหน้า แต่เวลาเต้นแล้วก็ไม่ห่วงสวยสักคน โดยมีแก๊งพระเอกอย่างเกรทวรินทร์ นายณภัทรและอู๋สมิธยืนเป็น background อยู่ด้านหลัง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ